It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมช่างทักรีแมพครับ วันนี้พามาชม Chevrolet ปีน่าจะ05ถึง07แล้วครับ ไม่รู้ปีไหน เป็นเชฟตาหวานแล้วกันเอาง่ายๆวันนี้มาจัด remap สเต็ปใช้งานครับ เดี๋ยวถามเขารถคันนี้ทำอะไรมาบ้างครับ
เฮ็ดหยังแล้วล่ะ
มีแค่ท่อมา
แม่น
มีท่อใบเดียว
ครับ
แล้วก็มี
วันดู
อะไรแต่งนิดหน่อย
นิดหน่อยครับ
เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวให้พี่เขาเบิ้ลตัดให้ฟังกัน ท่อก็น่าจะทะลวงแคทมาอย่างเดียวครับ เอาเลยครับ เหยียบแช่ไว้เลยเหยียบแช่ไว้เลย เอาใหม่เอาใหม่เหยียบแช่ลงไปสุดเลย ประมาณนี้ครับผมสนใจสอบถามได้ครับผม ถ้าเป็นท่อแต่งมันก็จะลั่นกว่านี้นะครับ คันนี้เป็นท่อเดิม เดี๋ยวไปฟัง ไปดูลูกค้าขับกันครับ อะไรพี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าสเต็ปผู้ใหญ่นะครับ คือ ประมาณว่าใช้งานไม่ค่อยซิ่งครับ เดี๋ยวถามลูกค้ากัน เป็นไงพี่รถเดินดีไหม
ดีกว่าเดิมพี่สุดยอดเลย
ครับผม เดี๋ยวมาดูผมขับ เดี๋ยวผมขับให้ลูกค้าดู ว่าขับซิ่งๆมันเป็นยังไง ก็เดินมาที่103เลยนะครับ ตอนนี้เราเดินมาที่103 104ไปที่105แล้ว โอเคพอ ลองให้พอรู้ครับผม ลองเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวพัง ขอบคุณครับผม
แจม